ยินดีต้อนรับกลับสู่ออโต้การเดย์วันนี้เราจะพาคุณไปพบกับสิ่งใหม่ เอี่ยมที่จะมาเขย่าตลาดรถกระบะขนาดกลางอย่างยิ่งใหญ่ นั่นคือ Mitsubishi Pickup SE ปี 2026 ถึงแม้ว่า Mitsubishi จะเงียบหายไปจากวงการรถกระบะมาสักพักแล้ว แต่การกลับมาอย่างยิ่งใหญ่ครั้งนี้พวกเขาก็พร้อมที่จะทำให้คนทั้งโลกจับตามองเตรียมตัวให้พร้อมเพราะเราจะพาคุณไปเจาะลึกถึงสิ่งที่ทำให้รถกระบะคันนี้โดดเด่นอะไรที่ทำให้แตกต่างจากรถคันอื่นๆ และทำไมมันถึงอาจเป็นคู่แข่ง ที่น่าจับตามองความประทับใจแรกนั้นสำคัญ และ Mitsubishi Pickup SE ปี 202 6 ก็เป็นรถที่แข็งแกร่งดีไซน์ภายนอกโดดเด่น สะดุดตาบึกบึน แต่หรูหราทันสมัย แต่แข็งแกร่ง ยังไม่ต้องสงสัยพบกับไฟหน้าเลดที่เฉียบคมกระจังหน้ากว้างโดดเด่น ด้วยดีไซน์ Dynamic Shield อันเป็นเอกลักษณ์ของ Mitsubishi และซุ้มล้อที่ดุดันบ่งบอกได้อย่างชัดเจนว่านี่ไม่ใช่รถที่วิ่งบนถนนเรียบๆรุ่น SE ลงตัวพอดีประสานคุณสมบัติระดับพรีเมียมเข้ากับความแข็งแกร่งที่พร้อมลุยทุกสภาพถนนโดดเด่น ด้วยความสูงจากพื้นถึงพื้นบ่งบอกว่า พร้อมลุยทุกสภาพถนนอย่างแท้จริง Mitsubishi ได้นำมรดกจากการแข่งขันแรลลี่มาใช้อย่างชัดเจน ส่งผลให้รถกระบะรุ่นนี้ดูลงตัวทั้งบนเส้นทางสายงาน และแม้แต่ในเมืองใต้ ฝากระโปรง Mitsubishi Pickup SE ปี 2026 ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์4สูบเทอร์โบชาร์จ 2 4 ลิตรที่พัฒนาขึ้นใหม่ จับคู่กับระบบควบคุมล้อ Super All Wheel Control ที่น่าเชื่อถือของ Mitsubishi เครื่องยนต์ให้กำลังสูงสุด ประมาณ 280 แรงม้าแรงบิด 310 ปอนด์ฟุตมากเกินพอที่จะลากจูง และลุยได้ทุกสภาพถนนระบบเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีด ที่นุ่มนวลให้การเปลี่ยนเกียร์ที่นุ่มนวลไม่ว่าคุณจะขับบนทางหลวง หรือบนเส้นทางขรุขระ และแน่นอนว่ามีรุ่นไฮบริดที่กำลังพัฒนาอยู่ Mitsubishi ไม่ได้มองข้ามเทรนด์การใช้ไฟฟ้าแม้ว่าจะยังไม่ได้รับการยืนยันว่ารุ่นดังกล่าวจะวางจำหน่ายในตลาดเมื่อใด แต่คาดว่าจะมอบประสิทธิภาพการใช้เชื้อเพลิงที่ดีขึ้นโดยไม่กระทบต่อสมรรถนะเมื่อก้าวเข้าไปภายในรุ่น SE จะนำเสนอวิวัฒนาการที่จำเป็นอย่างยิ่งยวด ให้กับการตกแต่งภายในของ Mitsubishi ห้องโดยสารหรูหราอย่างน่าประหลาดใจ ด้วยวัสดุคุณภาพสูง และการจัดวางที่ทันสมัยพื้นผิวสัมผัสแบบ soft touch ครอบคลุมทุกพื้นที่ที่คุณคาดหวังไว้และเบาะนั่งที่ตัดเย็บ ด้วยผ้าและหนังเทียมระดับพรีเมียมให้ทั้งความสบายและความสบายเบาะนั่งคู่หน้า มีระบบทำความร้อน และเบาะนั่งคนขับปรับไฟฟ้า 8 ทิศทางแผงหน้าปัดยึดด้วยหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ 12 3 นิ้วระบบ Infotainment ที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายใช้งานง่ายรวดเร็ว และควบคุมง่ายด้านล่างเป็นระบบควบคุมสภาพอากาศแบบสัมผัส ซึ่งโชคดีที่ Mitsubishi ไม่ได้ติดตั้งระบบหน้าจอสัมผัสทั้งหมด นอกจากนี้ยังมีแผงหน้าปัดแบบดิจิทัล เต็มรูปแบบที่แสดงข้อมูลทุกอย่าง ตั้งแต่ระบบนำทางไปจนถึงการวินิจฉัยปัญหารถยนต์ได้ อย่างละเอียดพื้นที่เก็บของกว้างขวาง พร้อมช่องเก็บของที่ประตูลึกช่องเก็บของที่คอนโซลกลางขนาดใหญ่ และช่องเก็บของใต้เบาะหลังเมื่อพูดถึงเบาะหลังกว้างขวางพอสำหรับรถกระบะขนาดกลางผัก หูใหญ่จะพบว่ามีพื้นที่วางขาและพื้นที่เหนือศีรษะที่กว้างขวางเกินพอ ทำให้เป็นตัวเลือกที่เหมาะสมสำหรับครอบครัวหรือใครก็ตามที่รับส่งผู้โดยสาร เป็นประจำในส่วนของกระบะมิตซูบิชินำเสนอวัสดุบุผิวคอมโพสิตที่ทนทานเป็นอุปกรณ์ มาตรฐาน พร้อมจุดยึดหลายจุดและเต้ารับไฟฟ้า 120 โวลต์ ในรุ่น SE คาดว่าความจุบรรทุกสูงสุดจะอยู่ที่ประมาณ 1,600 ปอนด์และความสามารถในการลากจูงเกือบ 6,500 ปอนด์ถึงแม้จะไม่